สวัสดีครับอยู่กับช่างรีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะให้ดูวิธีการซ่อมนะครับ เรียกว่าไฟส่องสว่างนะครับซึ่งไฟส่องสว่างเนี่ยมันจะเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ จะมีโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ จะติด เฉพาะตอนกลางคืนนะครับเพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์วัดแสงอยู่นะครับ ทีนี้นะครับอาการก็คือว่ามันไม่ติดนะครับ ชาร์จยังไงมันก็ไม่เข้านะครับมันไม่มีไฟไม่ติดเลยนะครับอันนี้ผมก็รื้อออกมาแล้วนะครับ รื้อออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้มีอยู่สองอัน แผงวงจรนะครับแผงวงจรมีอยู่แค่นี้นะครับสายนี้ผมตัดออกมา ซึ่งปัญหานะครับปัญหาเกิดจากตรงนี้นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าแบตเตอรี่นะครับ เนี่ยแบตเตอรี่มันจะอยู่ข้างในนะครับ แบตเตอรี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับผมตัดออกแล้วนะครับ มันจะเป็นข้างในนะครับมันจะเป็นแบตเป็นถ่านนะครับถ่านลิเธียมนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูนะครับ ไฟให้ดูนะครับ ว่ามันไม่มีไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะวัดไฟให้ดูนะครับ นะเห็นไหมครับมันไม่ไฟไม่ขึ้นเลยนะครับไม่มีไฟ แต่ว่าอีกก้อนหนึ่งนะครับอีกก้อนหนึ่งมันยังพอมีไฟอยู่นะครับแต่ว่า มันไม่เก็บไฟนะครับ อ่านะครับเนี่ยคือมันมีไฟอยู่นะครับ ยังมีไฟอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่เก็บไฟแต่ว่า ไหนๆเปลี่ยนทั้งทีนะครับผมเปลี่ยนทั้งสองตัวเลยนะครับ แกะมาแบบนี้นะครับ แกะมาแบบนี้ ดึงออกมาแบบนี้นะครับข้างในเนี่ยเราจะเห็นถ่านนะครับ ข้างในมันจะมีถ่านแบบนี้นะครับเราก็ดึงออกมาได้เลย อันนี้คือถ่านนะครับ อ่าข้างในเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยจะเป็นถ่านออกมาทีนี้ผมซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ซื้อมาจะเป็นแบบนี้นะครับสองก้อนเลย ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่า ตัวเก่ามันนะครับตัวเก่ามันแค่ สามพัน มิลลิแอมป์นะครับทีนี้นะครับเราจะเอาแบตนะครับเอาแบตใส่ในนี้นะครับเนี่ย มันเปลี่ยนไม่ยากนะครับแต่ว่า เวลาเปลี่ยนนะครับเราก็ต้องตัดสายนะครับตัด ตัดแจ็คตัวนี้นะครับวิธีการตัดนะครับ จำไว้นะครับว่าวิธีการตัดสายไฟนะครับ อันนี้ไฟมันมี มันมีไฟนะ ถ่านตัวนี้มันมีไฟ เวลาตัดเนี่ยเราอย่าตัดคู่แบบนี้นะครับ ให้เราตัดทีละเส้นนะครับ ไม่ว่าสายไฟอะไรก็ก็ก็ช่างก็ตามนะครับ ให้เราตัดทีละเส้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อความเคยชินนะครับ สร้างความเคยชินให้ตัวเองนะครับ เนี่ยเวลาตัดสายไฟให้ตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ เราก็ปอกสายนะครับ ปอกสายไฟไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาใส่ใน กล่องก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวไฟมันจะจี้กันนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ ใส่เสร็จแล้วก็ปิดนะครับ อ่าใส่เสร็จแล้วก็ปิดแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับเราก็ปอกสายไฟนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดว่าปอกสายไฟแล้วเอามาใส่เนี่ย ขั้วไฟเดี๋ยวมันจะมันจะ มันจะ spark กันนะครับ ปอกเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาประกอบนะครับ เสียดายนะครับ ไม่มีท่อหด แต่ว่าเดี๋ยวผมใช้เทปพันสายนะครับ ปอกสายเสร็จนะครับ เราก็มา พันสายนะครับ พันสาย มันก็ไม่ยากนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนง่ายๆ พันสายเสร็จนะครับ ก็ใช้เทปพันสายนะครับ ใช้เทปพันสายพันไว้นะครับ พอดีว่า ตัวนี้มันมันหลุดนะครับ ตัวนี้มันหลุด ผมก็ต้องบัดกรีใหม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันหลุดหลุดออกจากขั้วเลย ก็ต้องบัดกรีใหม่นะครับ ใช้ ตะกั่วนะครับ ในการบัดกรีใหม่ ตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับเนี่ย ขอแค่มันตะกั่วไม่ไหลหากันก็พอนะครับ เมื่อกี้นะครับ เนี่ย พันเทปพันสายนะครับ มันก็เลย มันก็เลยทำให้ตัวนี้มันขาด เพราะว่ามันเก่าแล้วนะครับ มันก็เลยขาดก็ต้องมาบัดกรีใหม่นะครับ มันขาดตอนพันพันเทปพันสายนะครับ เพราะว่า ท่อหดไม่มีนะครับ ท่อหดมันหมดนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เอามาใช้ ถ้าใช้ท่อหดมันจะงานจะ เนียบกว่านี้นะครับ พันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับพันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสนะครับ ก็คือ สามารถเปิดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ มันติดนะครับ อ่าเห็นไหมครับ มันติดแล้วนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่แสงนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมืดนะครับ มันถึงจะติดนะครับ ตอนนี้มันยังกระพริบนะครับ เพราะว่ามันยังสว่างอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมมาประกอบนะครับ เนี่ยนะครับ เราประกอบตัว หลอดไฟเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็แบตเข้าไปนะครับ ให้ตรงรูน็อตนะครับ ตรงรูน็อตแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ ต่อไปเราก็ขันน็อตนะครับ ขันน็อตด้านล่างนะครับ พลาสติกตัวนี้นะครับ เป็นตัว ตัวดันไว้นะครับ ตัวล็อกไว้นะครับ ไม่ให้ตัวแผงหลอดไฟนะครับ มันเผยอนะครับ เพราะว่าหลอดไฟมันไม่มี มันไม่มีน็อตยึดนะครับ มันใช้ตัวแบตแล้วก็ตัวนี้ดันนะครับ จะดันไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ปิดนะครับ แผ่นตัวนี้นะครับ เป็นแผ่นปิดนะครับ แล้วก็ปิดอีก อีกด้านนะครับ ปิดอีกด้าน ก็เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยประกอบเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวไป test นะครับ test ในที่มืดนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ มันมีเซ็นเซอร์วัดแสงอยู่นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนมันจะติดมันจะสว่างนะครับ เดี๋ยวเข้าไป test กันนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ แบตเตอรี่เก่านะครับ ที่เราเปลี่ยนนะครับ อย่าลืมนะครับ เอาไปทิ้งให้มันถูกที่ถูกทางนะครับ มันเพราะว่ามันเป็นขยะอันตรายนะครับ ขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ให้เราไปทิ้งให้มันถูกที่นะครับ นะครับ แบตเตอรี่เก่านะครับ อย่าเอาไปทิ้งในถังขยะทั่วไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไป test กันครับ อ่า มาถึงตรง ห้องมืดๆนะครับ เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์แสงอยู่นะครับ เซ็นเซอร์วัดแสงนะครับ พอเรามาถึงห้องมืดๆนะครับ ไฟมันก็ติดอัตโนมัติเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับ วิธีการซ่อมนะครับ ไฟส่องสว่างนะครับ ที่ติดตามบ้านของเรานะครับ ที่ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ติดนะครับ ก็ให้ดูแบตก่อนนะครับ ว่าแบตมันมีไฟหรือเปล่านะครับ เราก็ไปสั่งแบตมานะครับ แค่ไม่กี่บาทนะครับ แบตเอามาเปลี่ยนได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อตัวไฟดวงใหม่นะครับ ก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับ วิธีการซ่อมนะครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างรีวิวสวัสดีครับ